เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะครับ เผลอแป๊บเดียวสิ้นปีแล้วครับ และเรื่องที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องลดหย่อนภาษีครับ ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆนักลงทุนหลายคนก็น่าจะกำลังมองหากองทุน เอส เอส เอฟ RMF เพื่อลดหย่อนภาษีกันอยู่ครับ วันนี้ Eig Banphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้รวบรวมโพยกองทุนเด็ดที่ทาง ที ที บี คัดให้มาฝากกันครับ ประหยัดทั้งภาษีประหยัดทั้งเวลาครบจบในคลิปเดียวครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ เอส เอส เอฟ แล้วกันนะครับ ทบทวนให้แบบสั้นๆแล้วกันนะครับ เอส เอส เอฟ หรือ Super Savings Fund เป็นกองทุนน้องใหม่ที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งเน้นการออมระยะยาว แล้วก็เป็นตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีที่มาแทนกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า แอล ที เอฟ ที่หมดอายุไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โพยกองทุนเด็ด เอส เอส เอฟ ครอบคลุม สาม ธีมเด็ด ห้า กองทุนครับ ธีมแรกตราสารหนี้ไทยครับ กองทุนเปิด ยู โอ บี Sure Daily หน่วยลงทุนชนิดเพื่อการออมหรือ ยู โอ บี เอส ดี เอส เอส เอฟ ระดับความเสี่ยง หนึ่ง ลงทุนในตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลได้แก่ ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย สัดส่วนการลงทุนหลักๆก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล จุดเด่นคือลงทุนในตราสารหนี้ไทยระยะสั้น เหมาะกับผู้ที่ต้องการสภาพคล่อง รับความเสี่ยงและโอกาสขาดทุนได้น้อย แต่ยังคาดหวังสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี ธีมที่สอง เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกมี สอง กองทุนด้วยกันครับ กองแรกคือกองทุนเปิด United Equity Sustainable Global Fund หน่วยลงทุนชนิดเพื่อการออม หรือ ยู อี เอส จี เอส เอส เอฟ ระดับความเสี่ยง หก ครับ ลงทุนในหุ้นทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือกองทุน Robeco Sustainable Global Stars Equity ไอ แอล อี ยู อาร์ ลงทุนในหุ้นทั่วโลกเน้นการลงทุนด้วยกลยุทธ์ อี เอส จี เพื่อเติบโตระยะยาวไปกับบริษัท โดยการลงทุนจะเฟ้นหาบริษัทที่มีการบริหารงานที่ดี ผู้บริหารมีธรรมาภิบาลครับ ปัจจุบันการบริหารงานของบริษัทเริ่มมีผลต่อราคาหุ้นมากขึ้น มีจุดเด่นก็คือการคัดเลือกบริษัทที่มีศักยภาพในการทำกำไร และตัวบริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดีครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนในตลาดต่างประเทศ และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนในระดับที่สูงครับ โดยกองทุนนี้จะมีให้เลือกว่าต้องการลงทุนแบบมีจ่ายปันผลกับไม่จ่ายเงินปันผลครับ ถ้าอยากได้เงินปันผลไปใช้ระหว่างทางก็เลือก ยู อี เอส จี เอส เอส เอฟ ขีด ดี ครับ แต่ถ้าอยากได้เงินเติบโตไปแบบทบต้นไปเรื่อยๆ ก็เลือก ยู อี เอส จี เอส เอส เอฟ ได้เลยครับ อีกหนึ่งกองเด็ดกับธีมเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกก็คือกองทุนเปิดธนชาต Eastspring Global Capital Growth เพื่อการออมครับ หรือ ที อี เอส จี ซี จี เอส เอส เอฟ ครับ ระดับความเสี่ยง หก ลงทุนในหุ้นทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือกองทุน Amundi Funds Polen Capital Global Growth ลงทุนในหุ้นชั้นนำทั่วโลก โดยเน้นการเติบโตควบคู่ไปกับเมกะเทรนด์ของบริษัทเบอร์ต้นๆ อย่าง Amazon Microsoft Alphabet เป็นต้นครับ จุดเด่น คือลงทุนพร้อมกับการเติบโตไปกับเศรษฐกิจโลก ดังนั้นเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนในต่างประเทศ และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ในระดับที่สูงครับ ธีมที่ สาม เป็นการลงทุนในเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคต ใครที่เชื่อในเทคโนโลยีธีมนี้พลาดไม่ได้นะครับ กองแรกคือกองทุนเปิดธนชาต Eastspring Global Technology เพื่อการออม หรือ ที อี เอส G Tech เอส เอส เอฟ ครับ ระดับความเสี่ยง เจ็ด ลงทุนในหุ้นบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือ กองทุน Polar Capital Funds พี แอล ซี Global Technology Fund ครับ เป็นการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำทั่วโลก เช่น Nvidia Microsoft Apple เอ เอ็ม ดี และ Meta เป็นต้น จุดเด่นคือลงทุนในเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคต จึงเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับ และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ในระดับที่สูง เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัวในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง และสามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับที่สูงครับ อีกหนึ่งกองเด็ดครับสำหรับสายเทคก็คือกองทุนเปิด United Battery and อี วี Technology Fund หน่วยลงทุนชนิดเพื่อการออมหรือ ยู อี วี เอส เอส เอฟ ลงทุนในหุ้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสายการผลิตแบตเตอรี่ทั่วโลกครับ ระดับความเสี่ยง หก ลงทุนใน สอง กองทุนหลักคือ Robeco Sam Smart Mobility Equities และ Global X Lithium and Battery Tech อี ที เอฟ โดยเน้นการลงทุนใน Semiconductor รถยนต์พลังงานไฟฟ้า และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบรับการเติบโตในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต จุดเด่นคือลงทุนในเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคต ซึ่งเกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัวในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง และสามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับที่สูงครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยแน่ใจกับเงื่อนไขในการซื้อ เอส เอส เอฟ ผมสรุปมาให้อีกรอบหนึ่งตามนี้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟน RMF ผมเองก็มีโพยเด็ดมาฝากเหมือนกันครับ RMF หรือ Retirement Mutual Fund กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเป็นกองทุนที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา โดยวัตถุประสงค์เพื่อการออมในระยะยาวของคนไทยสำหรับใช้จ่ายในยามเกษียณอายุครับก็ต้องลงทุนต่อเนื่องไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี และต้องไม่น้อยกว่า ห้า ปีติดต่อกันนับแบบวันชนวันเลยนะครับ โพยกองทุนเด็ด RMF ครอบคลุม สาม ธีมเด็ดกับ ห้า กองทุนเหมือนกันนะครับธีมแรกตราสารหนี้ต่างประเทศ กองแรกคือกองทุนเปิดทหารไทย Global Bond Fund เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ ที เอ็ม บี จี RMF กองทุนนี้ได้ Morningstar สาม ดาวในกลุ่ม Global Bond ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ระดับความเสี่ยง สี่ ลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือกองทุน PIMCO จี ไอ เอส Global Bond Fund จุดเด่นคือโอกาสได้รับประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยใกล้ถึงจุดสูงสุดครับ และผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่ลงทุนในพอร์ตการลงทุนมีการปรับตัวสูงขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงและโอกาสขาดทุนได้ในระดับปานกลางค่อนข้างสูง และก็มุ่งหวังรับผลประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยใกล้ถึงจุดสูงสุดครับกองที่สองคือกองทุนเปิด ที เอ็ม บี Global Income เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ ที เอ็ม บี G Income RMF กองทุนนี้ได้ Morningstar สี่ ดาวในกลุ่ม Global Bond ณ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ระดับความเสี่ยง ห้า ลงทุนในตราสารหนี้หลากหลายทั่วโลก ผ่านกองทุนหลัก พิมโก้ จี ไอ เอส Income Fund เน้นการสร้าง Income ในระยะยาวครับ จุดเด่นคือผู้บริหารใช้กลยุทธ์หลากหลายในการบริหารตราสารหนี้ มุ่งเน้นการสร้างกระแสเงินสดให้ผู้ลงทุน พร้อมโอกาสในการรับผลประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยใกล้ถึงจุดสูงสุดครับ เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงและโอกาสขาดทุนได้ปานกลางค่อนข้างสูงครับ และมุ่งหวังรับผลประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยใกล้ถึงจุดสูงสุด ธีมที่ สอง เติบโตไปกับเศรษฐกิจโลกครับ กองแรกคือกองทุนเปิดทหารไทย Global Quality Growth เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF ครับ กองทุนนี้ได้ Morningstar สี่ ดาวในกลุ่ม Global Equity ณ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ระดับความเสี่ยง หก เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตที่มีคุณภาพดีทั่วโลกผ่านกองทุนหลัก Wellington Global Quality Growth Fund โดยเน้นวิเคราะห์และคัดเลือกหุ้นในรูปแบบของ Bottom Up ครับ จากปัจจัยพื้นฐานและมูลค่าของบริษัท จุดเด่นคือเน้นเลือกหุ้นจากมูลค่าและความสามารถในการทำกำไรของบริษัท พร้อมกับการเติบโตระยะยาว เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนในต่างประเทศ และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ในระดับที่สูงครับกองถัดมากองทุนเปิดธนชาติ Eastspring Global Capital Growth เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ ที อี เอส จี ซี จี RMF ครับ ระดับความเสี่ยง หก ลงทุนในหุ้นทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือกองทุน Amundi Funds Polen Capital Global Growth ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ชั้นนำทั่วโลก เน้นธุรกิจที่มีการเติบโตใน S-curve ใหม่ๆของบริษัทชั้นนำครับ จุดเด่นคือลงทุนในธุรกิจหลักๆของโลกที่เป็นผู้นำ พร้อมกับโอกาสในการเติบโตไปกับอุตสาหกรรมและธุรกิจที่เป็นหัวใจสำคัญหลักของโลกครับ เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนในต่างประเทศ และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ในระดับที่สูงครับธีมสุดท้ายสำหรับ RMF คือตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงครับ กองทุนเปิด ที เอ็ม บี Eastspring Vietnam Active Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ ที เอ็ม บี อี เอส Vietnam RMF ระดับความเสี่ยง หก ลงทุนในหุ้นหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับประเทศเวียดนาม ตอบโจทย์นักลงทุนที่มองหาโอกาสในการเติบโตที่น่าสนใจในระยะยาว จากศักยภาพของประเทศที่น่าจับตามองครับ โดยกองทุนสามารถลงทุนในกองทุนอื่นๆได้มากกว่า หนึ่ง กอง ช่วยในการกระจายความเสี่ยง และลดความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของหุ้นที่ลงทุน จุดเด่นลงทุนระยะยาวในตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตสูงอย่างประเทศเวียดนามครับ เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัวในประเทศใดประเทศหนึ่ง และสามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับที่สูงครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยแน่ใจกับเงื่อนไขการซื้อ RMF ผมสรุปมาให้อีกรอบหนึ่งตามนี้เลยนะครับ ติดอาวุธด้วย สิบ กองทุนลดหย่อนภาษีกับโพยเด็ด เอส เอส เอฟ RMF ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เริ่มวางแผนตัดสินใจลงทุนกันได้รวดเร็วขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะซื้อกองไหนดี ทาง ที ที บี ก็มี ที ที บี Smart Port เอส เอส เอฟ กองทุนลดหย่อนภาษีแบบสำเร็จรูปครับ ที่ทำให้การลงทุนได้ง่ายๆ เหมือนแค่ฉีกซอง ไม่ต้องยุ่งยากปวดหัวง่าย สบายใจมีผู้เชี่ยวชาญปรับพอร์ตให้อัตโนมัติ ตามสถานการณ์สำคัญ พร้อมรับโอกาสตลาดเปิด เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวเลือกได้ ห้า โมเดลตามความเสี่ยงครับ กองทุนเปิด ที ที บี Smart Port หนึ่ง Preserver เพื่อการออมระดับความเสี่ยง สี่ เหมาะสำหรับกับคนที่ต้องการควบคุมความเสี่ยงเป็นหลัก กองทุนเปิด ที ที บี Smart Port สอง Nurturer เพื่อการออมระดับความเสี่ยง ห้า เหมาะกับคนที่ต้องการชนะเงินเฟ้อ และไม่ต้องการรับความผันผวน กองทุนเปิด ที ที บี Smart Port สาม Balancer เพื่อการออมระดับความเสี่ยง ห้า ครับ เหมาะกับคนที่อยากกระจายเงินลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความหลากหลาย ผลตอบแทนกำลังพอดีไม่เสี่ยงมากไปหรือว่าน้อยไป กองทุนเปิด ที ที บี Smart Port สี่ Explorer เพื่อการออมระดับความเสี่ยง ห้า เหมาะกับคนที่เน้นเรื่องการเติบโตโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยง และก็ความผันผวนที่สูงขึ้นในระยะเวลาที่เราถือครอง และสุดท้ายครับ คือกองทุนเปิด ที ที บี Smart Port ห้า Go Getter เพื่อการออมระดับความเสี่ยง หก เหมาะกับคนที่ต้องการโอกาสรับผลตอบแทนสูงสุดจากการลงทุนในหุ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ และพิเศษสุดๆครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเมื่อซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ RMF ทุกๆ ห้าหมื่น บาท รับเงินลงทุนเพิ่มในกองทุนรวมตลาดเงิน หรือว่า Money Market จำนวน หนึ่งร้อย บาท วันนี้ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ใครที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ที ที บี Investment Line โทร หนึ่งสี่สองแปด กดสี่เหลี่ยม สี่ และถ้าอยากเริ่มลงทุนก็สามารถลงทุนด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ผ่าน ที ที บี Touch ครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe กันนะ และตอนนี้เรามี TikTok ก็ฝากไป Follow กันด้วยนะครับ นี่คือ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ